เดี๋ยว ถ้าผมขึ้นสะพานวัดโบสถ์ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานวัดโบสถ์ก็ขนมปังไพพันธ์อยู่ข้างหน้านะครับ ขนมยังขายอยู่ ขึ้นเยอะไหมเฮีย ขึ้นเยอะไหม ครับ
เอา โอ้ยคะ
มาแจกของนะครับนายกนะครับ
มาแจกของมาจากข้าวกล่องค่ะแล้วถุงยังชีพค่ะ
นี่ครับนายกอุทัยธานีนะครับ โอ้น้ำเยอะเลยอ่ะ ตอนนี้อุทัยน้ำมันท่วมนะครับ นี่ครับแล้วมันก็ขึ้นท่อแบบนี้นะครับ เส้นนอกเลยครับก็ยังท่วมนะครับ นี่บอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่น้ำขังนะครับเป็นน้ำ ท่วมนะครับแล้วก็กำลังไหลไปรวมกันที่แม่น้ำสแกกังนะครับ นี่ครับไหลออกมาจากหมู่บ้านเต็มเลย ก็11ปีนะครับไม่เคยท่วมนะครับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ปี54นะครับแล้วนี้ก็ฝนก็ลงมาอีกแล้วนะครับฝนตกทุกวันเลยนะครับ กำลังถ่ายฝนตก ถ่ายอย่างนี้นะ อันนี้กำลังเข้ามาในเมืองแล้วครับ เข้ามาในตัว อำเภอเมืองตัวตลาดนะครับเดี๋ยวก็มาดูว่าน้ำมันขึ้น สูงไหม นี่ข้างหน้าเนี่ยครับก็จะไม่มีรถเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่า น้ำมันท่วมหมดแล้วนะครับ นี่โกติข้าวมันไก่เนาะแต่ข้างหน้านั่นก็ท่วมแล้วนะ อันนี้ตอกลงยานะครับ ตอกถนนคนเดินตอกลงยาเนี่ย อันนี้น้ำท่วมจริงนะครับไม่ได้ขังนะครับคือแบบว่า น้ำที่เอ่อมาจากแม่น้ำสแกกังหนุนขึ้นมานะครับ ก็ถนนคนเดินก็ ต้องหยุดไปนะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมนะครับ ถ้าหลายๆคนเคยมานะก็จะ เคยมาที่ถนนคนเดินเนี่ยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยวงเวียนเป็ดเนี่ย ท่วมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็วงเวียนน้ำพุนะครับ นู่นก็หัวเข่าแล้วนะตรงที่เขาเดินนะ นี่เซเว่นนะครับเซเว่นยังเปิดอยู่ ธนาคารก็ยังเปิดนะครับอันนู้นก็ไป ห้าแยกวิทยุนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไปสะพานยาวหรือคลองลึกนะครับ แล้วฝั่งกันนู้นก็จะเป็น ลานสแกนะครับ ต้องค่อยๆไปนะตรงนี้ ขึ้นไหมเฮีย น้ำขึ้นไหมไม่ขึ้น อันนี้ก็ลงวิกนะครับลงวิกลงหนังเก่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงลานสแกกันนะครับ อันนี้ก็ระดับน้ำก็ยังไปได้อยู่นะครับ เนี่ยลำบากหน่อยนะลำบากหน่อย นี่ครับ อันนี้คือตัวตลาดเนาะ อันนู้นก็จะขึ้นสะพานเนาะ เดี๋ยว ถ้าผมขึ้นสะพานวัดโบสถ์ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานวัดโบสถ์ นี่ตลาดสดตลาดเช้านะครับที่ ติดกับแม่น้ำเลยนะครับ ขึ้นเยอะไหม นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนสะพานกัน นี่ก็ตลาด สดเทศบาลนะครับก็เป็นแผงลอยนะครับ อันนั้นก็มีเทศบาลกำลังมาทำงานนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเนี่ย ขึ้นไปข้างบนได้มั้งเนี่ย
ข้างล่างมันสวยกว่า
<laughs> ข้างล่างเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนก่อน อันนี้ก็พนักงานก็ทำงานเหนื่อยเลยนะ อันนี้จะขึ้นสะพานนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูฝั่งกันนู้นเนี่ยแต่ฝั่งกันนู้นน่ะมันไม่น่าไปได้ละ เพราะว่าน่าจะลึกครับเพราะมันท่วมมาก่อนนะครับฝั่งกันนู้น วัดโบสถารามนะครับ หรือวัดโบสถ์นะครับ ก็จะท่วมก่อนนะครับ เรียกง่ายๆก็คือถ้าน้ำขึ้นเนี่ยวัดโบสถ์ไปก่อนเลยนะครับ ตรงนู้นศาลาก็ จะมิดแล้วนะ แต่ก็ ยังมาไม่เยอะเท่าปี54นะครับ แต่ก็มาไวเหมือนกันนะ เพราะว่า4วันนี้มันท่วมตลาดเลย เนี่ยครับ แล้วก็ฝนก็ตกทุกวันนะครับ เราจะไม่ไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะลึกนะครับ เดี๋ยวเราลงเข้าไปในตลาดต่อนะครับ เดินลุยมาเหรอ <laughs> ระวังไฟนะ ครับ
ไปได้แล้วครับ
ไปได้ครับ มันสูงครับ <laughs> รอก็มาได้แต่ก็กลัวไฟอย่างเดียวครับไม่กล้าเข้าใกล้ไฟ
โคนเสาไว้นั่นมัน มีไฟอยู่ผมเห็น
ใช่
มีรูไฟนะแต่น่าจะตัดแล้วมั้ง
ครับแต่เมื่อกี้เทศบาลมาเขาบอกตัดหมดละอันนี้ก็ประจำที่นี่แหละครับ
ผม มารับคนส่งไปช่วยป้าคนนั้นเขา
อ๋อ
ไปร้อง ไปหาตาสอน้ำตาเข้าไปเลยบอกจะรถจะจมพอดีเจอหลาพอดีเลย
อ๋อรถจะจมน้ำ ครับ
ก็เลยได้ส่งทีมไปช่วย
ไปแล้วพี่ขอบคุณครับ เนี่ยครับก็ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของตลาดนะครับ อันนี้ไม่เข้าบ้านเลยดูดออก เนี่ยครับมาถึงห้าแยกวิทยุแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้น้ำก็ไปถึงนู่นแล้วธนาคารกสิกรเนาะก็ไปอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนู้นก็อีกนิดนึงนะครับ ตรงธนาคารทหารไทยนะครับ อันนี้เขาก็เตรียมไว้ ไม่ใช่ลอยกระทงนะเขาจะเตรียมไว้วันเทโวนะครับ วันออกพรรษานะครับ เนี่ยครับ เส้นหลักนะครับ ก็ขนมปังไพพันธ์อยู่ข้างหน้านะครับ ไม่รู้ยังขายนะน่าจะขายอยู่ขนมปัง นะธนาคารก็ยังเปิดอยู่นะครับ เพราะว่าธนาคารกรุงไทยมันสูงนะครับ ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ขนมยังขายใช่ไหมครับ ขนมยังขายอยู่อ๋อนี่ก็ยังขายอยู่นะครับ ยังขายอยู่นะครับ ขึ้นเยอะไหมเฮีย
4 นิ้ว 5 นิ้ว
จากไอ้ฝนตกเมื่อคืนนะ แต่เดี๋ยวเราไปกันต่อตรงนู้นนะครับเซเว่นก็ยังเปิดนะครับ ยังติ้งต่องติ้งต่องอยู่นะครับ นี่วันที่4แล้วเนาะ อันนู้นก็มาแจก ขอท่านสสมาแจก ไม่ใช่ท่านสสท่านนายกนะครับมาแจกข้าวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนายอยู่เนี่ยครับนายกเมืองอุทัยนะครับ มาแจกข้าวของนะครับ เทศบาลเมืองอุทัยนะครับก็ ช่วยกันแจกของนะครับ นายกขออนุญาตหน่อยนะครับ
เอาไม่คะ
มาแจกของนะครับนายกนะครับ
มาแจกของมาจากข้าวกล่องค่ะแล้วถุงยังชีพค่ะ
ตั้งแต่สะพานยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับนายก
ตั้งแต่นู่นเลยค่ะคลองลึกเลยค่ะ
นี่ครับนายกอุทัยธานีนะครับ นี่ครับเทศบาลอุทัยเรานะครับ มีของมาแจกกันเป็นแบบรถ10 ล้อเลยนะครับนี่ มีของมาแจกจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ นี่ตลาดสดนะครับ ตอนนี้ ย้ายไปแล้ว นี่ตลาดสดครับ เจ๊ตรงนู้นลึกไหม
เนี่ยเดี๋ยวไปข้างๆลึก
ระวังเสาไฟสายไฟ
นี่ไปข้างๆเลาะไปเนี่ย
ไม่ระวังพวกไฟเนอะ
เอา
อย่าไปใกล้มันมากเนี่ย
ใช่แล้วไปเลาะไปข้างๆนะก็ถ่ายตัวเนี่ย
น่าไปเอาของยัง
ได้ ไอ้รถไปไม่ได้แล้วมั้งลงพี่ลงไปที่ได้แต่บนสะพานยาวยังไปได้แต่ตรงนู้นไม่ได้เลย
เขาแจกของอยู่นะ สะพานยาวไปได้ครับ นี่วงเวียนช้าง ไม่ตรงนี้อย่างนั้นมันตื้นกว่าปะ โอ้โหตรงนี้ลึกว่ะ <laughs> ลำบากหน่อย แค่ไหนวะเนี่ย ยังได้อยู่ บ้านเพื่อนดำผมเป็นไงไม่รู้ เฮ้ย ดำ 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 ถ้าเลยจากตรงนี้ไปก็จะลึกนะเราก็ไปถึงนู่นเลยนะครับเราคงไปไม่ได้นะครับแต่ก็ไปได้แต่ก็ไม่ไปดีกว่า เรามาแค่นี้นะครับไปดูกันจริงๆนี่ก็คือแค่จุดในตลาดนะครับ ในตลาดอุทัยเนาะ ทั้งเส้นเลยนะครับที่อยู่ติดแม่น้ำนี่เรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ศูนย์เด็กเล็ก นี่หกแสตึงนะครับ โหดูเหมือนน้ำมันไหลเนาะ น้ำมันไหลแบบ ไม่ไปหรอกก็ไปแค่นี้แหละ เนี่ยได้เรือแล้วเนาะเมื่อกี้นายกเขามาแจกของได้ปะ พอได้ปะเมื่อกี้เห็น
ข้าวกล่อง
แกไล่แจกของเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปแค่ขึ้นตรงนี้นะครับออกซ้าย
นู้นน่ะลึก
ออกซ้ายได้ใช่ปะ
โอ้ยซ้ายน่ะ
เฮ้ยซ้ายน่าจะลึกเนาะ
ลึกก็ห้องป้าน่ะท่วมป้า
โอ้ใช่ โอ้ยตรงนั้นมันเป็นทางลงอย่างนี้เนาะ
จ้า
โอ้ผมลืมไปเดี๋ยวผมกลับรถดีกว่า
เลยนะห้อง
ไม่ไปละ
ป้าต้องมาอาศัยก็นอนอยู่เนี่ย
<laughs> ลืมไปว่า
จ้าอันนู้นน่ะลึกกว่าไปหน่อยนะมันลึก
มันลึกใช่เพราะว่าถ้าเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันลงนี่เลยเนาะ แล้วตรงนู้นก็ลงไปก็ลงนี่เลย
จ้า มีนี่เนี่ยที่จะตื้นกว่าตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวต้องย้อนกลับนะครับมันลึกตรงนู้นลืมไป
ลึกลึก
ก็ ทั้งตลาดนะครับ หมดเลยครับทำมาหากินกันไม่ได้นะครับน้ำท่วม ถึงจะท่วมไม่เยอะนะแต่มันก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ย้ายตลาดไปอยู่ตรงนู้นตรงบ้านผมนะครับ โอ้ยแพนด้าแม่งแน่นอนว่ะ ก็ตรงนี้ก็จะไม่ลึกละตรงนี้จะขึ้นฝั่งละ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เนี่ยที่บอกว่าลึกอะตรงนี้เนี่ยเพราะมันลึกลงไปนะครับตรงเนี้ย น่าจะเอวอะ ก็ขอให้ฝนหยุดตกนะครับจะได้ทำมาหากินกันต่อนะครับอย่าไปท่วมมากเลยนะครับเดือดร้อนนะครับ ไปข้ามสะพานวัดโบสถ์มานู่น นี่ก็หมดละหมดท่วมแล้วแต่ตรงนี้ลึกเนี่ยใช่ไหม เมื่อกี้ลืมไปเมื่อกี้ผมขี่ไปตรงนู้นแล้วก็ผมจะออกทีนี้แหละลืมไปที่มันลงตรงนี้มันลึกนี่หว่า
ล้อหน้าดันยูลงไปแล้ว
<laughs> มันเรียกเป็นร่องเป็นแอ่งเลยนะตรงเนี้ย ไปแล้วพี่ ครับเราก็มาออกหอนาฬิกานะครับ โอ้ร้านนี้เก็บหมดเลยว่ะ เครื่องดนตรีอย่างนั้นเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยลึกละ บ้านบางบ้านก็จะก่อเป็นกำแพงปูนนะครับกันมันเข้ามานะครับ ไปในตลาดมา นี่ครับพอเนี่ยเราออกจากหอนาฬิกามานะ ตรงเนี้ยท่วมอีกครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะ ตรง ธนาคารกรุงศรีนะครับ หรือก็สวนสุขภาพนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมเมื่อเช้าผมมายังไม่เยอะขนาดนี้นะนี่ก็ขึ้นอยู่นะครับ เป็นน้ำที่จากแม่น้ำมาต่อกันตรงนี้นะครับ ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ติดแม่น้ำนะแต่พื้นที่มันต่ำไง ก็ยังต้องสัญจรนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นหลักนะครับเป็นเส้น ถนนหลัก นะครับก็ในตัวเมืองก็ประมาณนี้นะครับ ที่น้ำท่วมกันปี65นะครับทิ้งเวลามา11ปีแล้วก็มาท่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะตอนนี้ยังไม่มากนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้ำไม่ต้องเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะได้กลับมาทำมาหากินเหมือนเดิมนะครับ อย่างคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ